ก็บางสปีชีส์ของปลากระดูกแข็ง ก็อาจจะพบได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าในลักษณะ spiral colon หรือว่า valvular intestine เนี่ยก็จะพบในปลากระดูกอ่อนนะคะ เดี๋ยวดูรูปตัวนี้ อันเนี้ยนะคะ เห็นไหมว่าไอตัวสีเขียวๆเข้มๆที่เรามองเห็นเป็นเกลียวตรงนี้ค่ะเนี่ยเกลียวนะคะ อันนี้เป็นลักษณะ gas gland ตรงนี้นะคะ คีบดูดึงเกล็ดน้องเลยขอโทษนะลูกเนี่ย
เอ้ยได้เคเนีย
นะคะ ตรงนี้ใช่ไหม เพราะพี่ไม่ได้เน้นไปในส่วนของไอ้พวก skeleton ต่างๆเนี้ยไอ้พวกปลาฉลามพวกเนี้ยค่ะปลาฉลามมันเป็นสัตว์อะไรนะ เป็น cartilaginous เนาะ
กระดูก
เป็นปลากระดูกอ่อนปลากระดูกอ่อนไม่มี swim bladder
จริงๆ แล้ว Anatomy 2 เราไม่ได้เรียนแค่ปลาอย่างเดียวนะคะทุกคน เรายังเรียนไก่ หมู วัว แพะ แล้วก็ม้าด้วยค่ะ
เล่นกันที่4ถึง12 คนเนาะก็ max ที่ 12 ทีนี้เราจะมี role ทั้งหมด 3 role คือการ์ดแม่มด การ์ดสายตรวจก็เหมือนบริการของ werewolf แล้วก็การ์ดที่ไม่ใช่แม่มด
ว่ายน้ำว่าย ในลักษณะที่เอาท้องลงพื้นตู้ใช่ไหมครับ ถ้าสูญเสียการทรงตัวอาจจะตะแคงนะครับ อาจจะตะแคงข้างนะครับ แล้วก็ reactive to touch stimuli ยังคงมีการตอบสนองต่อการสัมผัสกระตุ้นอยู่นะครับ
หมาพวกนี้มันเชื่องกับขนมไง
แล้วกลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
หัวใจเต้นเพิ่มขึ้นไหมครับ หรือต่ำลง เป็นไปไม่ได้เลยครับ
ญี่ปุ่นครับ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่น อะไรอะไรใครเนี่ย
หนึ่งสองสาม
ปล่อย โอเค ปกติค่ะ
แกระตุก
แค่กระตุกใช่ปะ
แต่ว่าเราตีถูก
กอดกันนะเด็กเล็ก ยังไม่อาบน้ำนะ ไม่เป็นไรพี่เล็กไม่อาบล้อเล่น
ก็คือปกติ
อะไรนะ
อะไรอะไร
โอ้ยโหดโหดโหด
ไปรับไปกินมา
แกอ่านหน่อยเขาจะเปิดอันนี้ให้
วับ เป็นไง มันเป็นยังไง
จะมีอะไรแบบนี้บ่อย
พี่ได้กลับบ้านแล้ว
ลูกชิ้น
ทำไมขาวจังเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้ย
ลูกชิ้นสามตัวสี่ตัวเลยสามตัว ชื่ออะไรโก้เหรอ มาลีสีเหมือนโก้เลยอะ มาลีเหรอ
นั่นมาลีอยู่นู่น
N นะคะ มาจากประชากรที่มีการแจกแจงแบบปกติ ถ้าเป็นตัวอย่างทุกตัวในประชากรจะเป็นสัญลักษณ์ N ใหญ่แบบนี้ แต่ถ้าเราสุ่มมาขนาดใดขนาดหนึ่ง เขาจะใช้ n เล็กนะคะ จะมีค่าระหว่าง x bar บวกลบ z alpha ส่วน 2 คูณกับซิกมาหารด้วย square root n
ดังนั้นตัวนี้กรดไขมันตัวนี้นะครับ กรดไขมันตัวนี้เนี่ยพอเวลามีพันธะคู่มันเป็นพันธะคู่ตามธรรมชาติเนี่ยมันก็จะทำให้โครงสร้างโมเลกุลของมันเนี่ยงอ
อย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้ สารเคมีที่ใช้ในการทำการทดลองที่5จุดใครที่เติมโบรไมด์ใส่ถุงมือด้วยนะคะ เป็นสารอันตรายเนาะโบรไมด์ก็ต้องใส่ถุงมือนะ ต้องทำยังไงถึงรู้
ใช้ไบยูเรต
เราเจอผู้ต้องสงสัยแล้ว
หนึ่งตัว
นี่นะคะทุกคน อันที่สองอ่ะ โอ้เปลี่ยนสีแล้ว
น่าจะเคยได้ยินแหละ primitive streak กับอาจารย์เมย์นะครับจำได้ไหม อันนี้ระยะแรกที่เจริญเป็นตัวอ่อนเนาะนะครับ ทีนี้ primitive heart ก็เหมือนกัน เกิดจากอะไรนะครับ เกิดจากตัว splanchnic mesoderm นะครับสลับกันนะครับ ทีนี้ในแต่ละส่วนมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยไล่ดูไปในแต่ละ whole mount ในตัว umbilical artery vein เนี่ย เรื่องนี้อาจจะยังไม่ต้องดูก็ได้เดี๋ยวไปดูในเรื่องสุดท้าย Ventricle ดูนะครับมันจะมาแยกได้ ก็40 2 ทุ่มแล้วก็ ไม่เอานะ โดยไม่เอา แล้วก็ฟรีสไตล์ไม่เอานะทีนี้ส่งวันไหนครับ Deadline